สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับพบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการ Workout Fun for All ครับ
เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันค่ะ
ส่วนในรายการนะครับจะมีทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกัน ในช่วงแรกนะครับ พบกับผมการออกกำลังกายเกี่ยวกับ weight training ครับ
ค่ะ ช่วงที่2นะคะ พบกับเชอรี่นะคะ ในการฝึกโยคะนะคะ ฝึกได้ง่ายๆ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะ
ส่วนช่วงสุดท้ายฮะเรามีอะไรพิเศษนะครับคุณเชอรี่
ค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารสุขภาพค่ะ อ๋อที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ Stage Sport Club ฟิตเนสครบวงจร ถนนประดิษฐ์มโนธรรมค่ะ เลียบด่วนรามอินทราเอกมัย
แล้วพบกับพวกเราในช่วงต่อไปครับ กลับมาพบกับผมในช่วงแรกนะครับผมเกี่ยวกับการออกกำลังกายของ weight training นะครับ ในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นเทปแรกของเราเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีการพูดถึงของเกี่ยวกับการเริ่มต้นออกกำลังกายยังไงนะครับหรือว่าการสร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับถ้ามองง่ายๆเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆเราเปรียบเทียบจากตัวผมเองก่อน นะครับการเริ่มต้นออกกำลังกายผมตัวของผมเนี่ยมาจากคนที่รูปร่างผอมตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ไม่เคยออกกำลังกายแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาเลยนะฮะอยู่มาวันหนึ่งก็รู้สึกว่ามียิมมาเปิดอยู่ข้างๆเลยลองไปสมัครดูแล้วก็ได้ลองออกกำลังกายกับ weight training เนี่ยไปได้สักพักหนึ่ง 6-7 เดือนรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทางที่ดีขึ้นบุคลิกดีขึ้นรูปร่างดีขึ้นแล้วก็ทำให้ใส่เสื้อผ้าดูแล้วดีขึ้นนะครับ ส่วนในหลายๆคนนะฮะที่จะมองการเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยลองหาเป้าหมายของตัวเองนะครับดูว่า เราออกกำลังกายเพื่ออะไรนะครับ ในบางคนอาจจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับหรือ ออกกำลังกายเพื่อการแข่งขันนะครับเป้าหมายต่างๆเนี่ยลองตั้งขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าอยากจะลดน้ำหนักภายใน 3 เดือนนะฮะ ช่วง 3 เดือนนี้เราต้องจัดตารางจัดเวลาของตัวเราเองนะครับ ให้ มีวินัยหนึ่งเพื่อที่จะการให้ร่างกายเราเนี่ยลดไขมันนะครับ ให้มากที่สุด อย่ามองประเด็นของการเรื่องลดของน้ำหนักอย่ามองประเด็นเรื่องของการตัวเลขบนตาชั่งนะครับ เพราะ ไขมันกับกล้ามเนื้อมวลน้ำหนักมันจะแตกต่างกันในคนที่น้ำหนักตัวเท่ากันคนหนึ่งมีกล้ามเนื้อคนหนึ่งอ้วนนะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างกันแล้วนะฮะ ส่วนของเราจะออกกำลังกายรูปแบบไหนนั้นนะครับในสถานที่นั้นเรา สะดวกแบบไหน เริ่มแรกอาจจะเริ่มจากการ เดิน วิ่งสวนสาธารณะรอบหมู่บ้านหรือว่ามีคลับเฮาส์หรือว่ามียิมมีฟิตเนสใกล้บ้านนะฮะหรือว่าปั่นจักรยาน ได้ทุกวัยนะครับถ้าคนสูงอายุก็เราอาจจะให้การปั่นจักรยานอยู่หรือว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งสัก30นาที40นาทีนะฮะในเบื้องต้นเพื่อให้ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันแข็งแรงนะครับในส่วนของบุคคลทั่วไปเนี่ย อาจจะ เรียนรู้เองได้เดี๋ยวนี้นะเรามี อินเทอร์เน็ตและเรามี Google แล้วนะครับเราก็สามารถ search หาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตได้ว่าการออกกำลังกายประเภทไหน ทำอย่างไรนะครับ แต่ในกรณีของออกกำลังกายแบบ weight training นะครับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย ควรจะมีเทรนเนอร์คอยดูแลนะครับว่าการจัดระเบียบร่างกายการหายใจหรือว่าการส่งแรงออกแรงในกล้ามเนื้อในที่เราฝึกแต่ละมัดนั้นๆนะครับถูกต้องไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราฝืนฝึกเองโดยที่เราไม่รู้หลักการในการควบคุมกล้ามเนื้อ ที่ถูกต้องอาจทำให้เราเกิดอันตรายกล้ามเนื้ออักเสบ เอ็นฉีกขาดนะครับแล้วก็มีผลเสียบางคน ก็ทำให้บุคลิกภาพเสียเลยทีเดียวนะฮะ หลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บระยะยาวมาจากการออกกำลังกายที่ไม่ถูกต้องครับผมตอนนี้นะครับถ้ามองในถึงรูปแบบการออกกำลังกายปัจจุบันนะฮะ มีมากมายให้เลือกนะครับอย่างเช่น weight training นะครับแล้วก็โยคะปั่นจักรยาน คลาสการเต้นต่างๆนะครับหรือพิลาทิสนะครับหรือโยคะฟลาย ลองดูนะครับลองเลือกดูว่าเราเหมาะสม เราชอบแบบไหน เหมาะสมแบบไหนนะฮะลองไปเล่นดูหลายๆคลาสดูก่อนนะครับถ้ามีโอกาสได้เข้าไปในส่วนของที่เป็นฟิตเนสต่างๆนะฮะที่มีคลาสให้สามารถเลือกเล่นได้ มันก็สามารถสร้างperformance สร้างกับความแข็งแรงปอดหัวใจเราแข็งแรงก็ไม่ต่างจากการปั่นจักรยานหรือการวิ่งนะครับเพราะว่าคลาสพวกนี้ จะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีในการ เต้นแต่ละคลาสนะฮะหรือการปั่นจักรยานนะครับอันนี้ก็ช่วยเพิ่ม heart rate ให้หัวใจเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อขา ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ในส่วนของการที่ ฝึกพิลาทิสหรือฝึกโยคะนี่ก็ช่วยการยืดเหยียดนะครับกล้ามเนื้อให้ลดอาการจากบาดเจ็บหรือให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นนะครับครับผมและช่วงสุดท้ายนี้นะครับของผมเนี่ยก็จะ แนะนำว่า เลือกการออกกำลังกายที่คุณรักที่คุณชอบและทำได้สม่ำเสมอนะครับ ส่วน คนที่ยังไม่มีเวลานะครับลองแบ่งเวลาหลังจากเวลาของตัวเองนะครับส่วนเทปต่อไปเนี่ยเราจะมีการแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายออกมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะฮะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราพบกับครูเชอรี่เกี่ยวกับเรื่องการโยคะนะครับสำหรับผมช่วงนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
คือจริงๆอ่ะบอกเลยว่าอยากแข่งมานานแล้วเนี่ยเราแอบไปแข่งกับรุ่นผู้ชายได้ไหมก็เลยบอกเอ้าไม่ได้เอองั้นเราก็ไปแข่งรุ่นผู้หญิงสิเขาบอกว่าแต่ข้อบังคับคือเขาต้องใส่บิกินี่นะผมก็บอกว่าเออผมมันเลยจุดนั้นมาแล้วผมไม่สามารถกลับไปใส่บิกินี่ได้
นี่คือเสียงจากหัวใจ จิ๊บณภัคมหาอุดมพร ที่คนในวงการเรียกเขาว่า จิ๊บทรานส์แมน นายแบบนักแสดง พรีเซนเตอร์ ให้สัมภาษณ์กับ 36 Special หลังการเปิดตัวเป็นหนึ่งใน 6 นักกีฬาเพาะกายชายข้ามเพศ ผ่าตัดแปลงเพศ เปลี่ยนรูปร่างจากผู้หญิงมาเป็นสุภาพบุรุษสุดแกร่ง ในงาน Thailand Muscle and Physique Championship ให้สาวๆกรี๊ดสนั่นลั่นเมืองพัทยา
เราอยากมีหุ่นที่แบบเฮ้ยรูปร่างดูดีเหมือนผู้ชายเราก็เลยลองเริ่มเล่น weight training ดูแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วแบบรู้สึกว่าชอบมันมีหลายๆอย่างที่เราต้องรักษาระเบียบวินัยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน challenge ตัวเองดี
อีกหนึ่งชายข้ามเพศสุดเข้มเจ้าแฟชั่นบูม ชนะชนปราโมทณอยุธยา มองว่ากีฬาเพาะกายจะมีส่วนทำให้เส้นทางในวงการบันเทิงของเขาไปได้สวย
ทุกคนก็น่าจะอยากหุ่นดีแหละครับ แล้วก็การหุ่นดี จริงๆแล้วมันก็เป็นใบเบิกทางของงานอะไรหลาย ๆ อย่าง เป็นตัวช่วยให้เรามีงานเยอะขึ้น หรือว่ามีคนรู้จักเราเยอะขึ้น หรือคนสนใจเราเยอะขึ้นครับ มันเป็นเรื่องของใจครับ ถ้าใจเราสู้ผมว่ายังไงเราก็มาลองดูก็ไม่เสียหายอะไรครับ
เราใช้รุ่นนี้ว่ารุ่น Transform Gender นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้ยังไม่มีการแข่งขัน แต่แล้วเอานักกีฬาที่มีอยู่เนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยมาโชว์นะครับ แล้วก็ถ้ากระแสของนักกีฬากลุ่มนี้มีมากขึ้น เราก็จะมีการขยายตัวเปิดเป็นการแข่งขันเฉพาะรุ่นขึ้นมาครับ
ว่าจริงๆแล้วการเปิด section ของ Transman เข้ามาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Transman ของเราเองเนี่ยมีการเล่นออกกำลังกายกันเยอะมากเป็นร้อยหลายร้อยร้อยคนเลยนะครับTransman อย่างพวกเรานะครับมีศักยภาพพอที่จะเป็นนักกีฬา ในทางด้านเพาะกายได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นกีฬาแรกเลยนะครับที่เปิดตัวขึ้นมาครับ
เนี่ยเราแอบไปแข่งกับรุ่นผู้ชายได้ไหม เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขามีการตรวจบัตรประชาชนนะนู่นนั่นนี่ก็เลยบอกเอ้าไม่ได้งั้นเราก็ไปแข่งรุ่นผู้หญิงสิแต่ว่าเขาบอกว่าแต่ข้อบังคับคือเขาต้องใส่บิกินี่นะผมก็บอกว่าผมมันเลยจุดนั้นมาแล้วผมไม่สามารถกลับไปใส่บิกินี่ได้กีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรคือทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันจะชนะจะแพ้มันอยู่ที่ความเก่งความพยายามของแต่ละคนไม่มีโอกาสได้แข่งแต่แค่ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้แข่งร่วมกับผู้ชายเขาเพราะว่าผมก็คิดว่าผมเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ตัวเราก่อนเราต้องมั่นใจก่อน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่มีวันกลับมาได้แล้ว ตัดออกไปแล้วถามว่าเสริมหน้าอกอะครับ เสริมเข้ามาใหม่ได้นะก็ได้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ให้นมลูกได้แล้ว แล้วก็อยากให้สนใจ หรืออธิบายให้ครอบครัวฟังอย่างชัดเจน ว่าเราต้องการอย่างไร เราจะเป็นอะไรแล้วจะเป็นไปในทางที่ดีได้แบบไหน
จริงๆแล้วสำหรับน้องๆที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะขั้นแรกเลยถามตัวเองก่อนว่าเนี่ย ฉันต้องการเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าฉันอยากจะเป็นเพราะว่าอุ้ยคนนี้เป็นแล้วดู popular ดี
สิ่งที่ต้องเตรียมในการเข้าผ่าตัดนะครับ หรือว่าการ transform ก็คือใจอย่างแรก 2 ต้องเป็นหน้าที่การงานก่อน แล้วก็ 3 ถึงเป็นเงิน
ทุกอย่างมันต้องใช้เงินครับดังนั้นพอวันหนึ่งเราพร้อม เราก็แค่ทำมันแค่นั้นเองอันนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าเรามีกำลังพอที่จะ support บางคนถ้ามันคิดว่ามันหนักหนามันก็จะหนักหนาแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้สำคัญหนักหนาเพราะบางทีอุปสรรคแรงต้านบางทีมันมาจากคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเราครับ
เขาจะมองอย่างผมยังไง ผมก็ปล่อยเขามอง เพราะว่า ถ้าถามว่าให้เขากล้าเดินมาต่อยหน้าผมไหม เขาก็คงไม่กล้าทำ เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์แค่มองอะครับ อยากมองก็มองไป
ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมคือครอบครัวและคนที่ใกล้ชิดคนที่ไกลตัวผมไม่แคร์
เมื่อเอาจริง มุ่งมั่น ทุ่มเท การเปลี่ยนแปลงในแง่บวกก็ตามมาครับ
ถ้าถามผมนะแบบส่วนตัวนะ ผมว่าการใส่เสื้อผ้าของผมดูสวยขึ้น ดูแบบเราดูมั่นใจกับการแต่งตัวของเรามากขึ้น เราดูมั่นใจกับรอยสักของเรามากขึ้น เราดูมั่นใจในการที่เราจะเดินออกไปข้างนอกแล้วดูแบบทุกคนมองเราว่าเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง
สังคมไทยเปลี่ยนไปแล้วนะคือแต่ก่อนนะสังคมไทยอาจจะยังปิดกั้นยังไม่เข้าใจอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยพอสังคมเปิดรับแล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ย transgender เนี่ยเป็นเพศที่แปลกที่อยู่ในสังคมไทย จิว่าทุกคนใช้ชีวิตอยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่ในช่วงที่2นะคะ วันนี้เชอรี่จะมาแนะนำท่าฝึกโยคะที่บริหารคอบ่าไหล่ เพราะปัจจุบันนี้ค่ะ สภาวะนะคะ ความเครียดนะคะ อาจจะทำให้ทุกคนนะคะ มีอาการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรัง ดังนั้นวันนี้นะคะ เชอรี่เลยจะมาแนะนำท่าฝึกโยคะง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้านหรือที่ทำงานค่ะ เราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ จะเป็นการยืดบริหารส่วนคอค่ะ ให้เราประสานมือนะคะ ด้านหน้านะคะ ตามภาพเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆนำนิ้วโป้งนะคะ มาเชยใต้คาง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเงยหน้าผ่อนคลายกระดูกต้นคอนะคะ ค้างไว้5ลมหายใจ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆกลับมาช้าๆนะคะ จากนั้นให้เรานะคะนำมือทั้งสองประสานที่ท้ายทอยนะคะ ข้อศอกเราจะไม่กางออกหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโค้งโก่งหลังเก็บคางชิดอก ค้าง5ลมหายใจ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆกลับมานะคะ วาดแขนลงช้าๆ จากนั้นนะคะ ยืดมือขวาขึ้นไปด้านบน นำมือขวามาแตะที่หลังหูด้านซ้ายหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆนะคะ เอียงคอไปทางด้านขวา ผ่อนคลายต้นคอด้านซ้าย ค้างไว้5ลมหายใจ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ ค่อยๆลดมือขวาลง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยืดแขนด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออกนะคะ นำมือซ้ายมาแตะที่หลังหูด้านขวา แล้วให้เราค่อยๆผ่อนคลายต้นคอนะคะ พยายามยืดคอนะคะ ฝั่งด้านขวา 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆนะคะ ดึงศีรษะกลับมาตรงกลางลดมือลงค่ะ จากนั้นให้เราค่อยๆยืดแขนไปทางด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะ นำมือขวานะคะ สอดใต้ข้อศอกด้านซ้าย หายใจเข้าหายใจออกหันหน้าไปทางด้านซ้ายเลยค่ะ พยายามยืดไหล่เยอะๆนะ 5 ลมหายใจค่ะ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะสลับนะคะมือซ้ายสอดไปใต้ข้อศอกขวาจากนั้นค่อยๆนะคะดันมือไปทางด้านซ้ายตามองผ่านไหล่ขวา 5 4 3 2 1 ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะจากนั้นนะคะนำมือขวาและมือซ้ายมาประกบกันหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆนะคะม้วนออกไปทางด้านหน้านะคะคางชิดอกค้าง5ลมหายใจ 5 4 3 2 1 ค่อยๆนะคะม้วนกลับมาช้าๆสลับข้างนะคะซ้ายอยู่ด้านบนมาประกบกับมือขวาหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆนะคะ หมุนมือออกไปยืดทั้ง forearm แขนข้อมือนะคะ5 4 3 2 1 ค่อยๆนะคะหมุนมือกลับมาจากนั้นลดมือลงค่ะประสานมือทั้งสองนะคะขึ้นเหนือศีรษะหายใจเข้ายืดอกนะคะพยายามให้หลังแขนนะคะขยับไปข้างใบหูยืดกระดูกสันหลังยาวๆนะคะหายใจเข้าหายใจออกวาดแขนออกด้านข้างประกบมือด้านหลังยืดอกนะคะ หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกยาวๆจากนั้นค่อยๆนะคะยืดอกยาวๆเหมือนเราจะเอาคางไปวางไว้ที่พื้นยืดสะบักนะคะ5 4 3 2 1 ค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมาช้าๆพร้อมหายใจเข้านะคะ ให้เราวาดแขนขึ้นประสานมือนะคะอีกหนึ่งครั้งยืดหายใจออกค่อยๆนะคะใช้มือขวาดึงศอกด้านซ้ายมาไว้หลังศีรษะยืดอกยาวๆท่านี้ช่วยยืดนะคะไหล่5ลมหายใจค่ะ5 4 3 2 1 หายใจเข้ายืดแขนกลับไปที่เดิมหายใจออกใช้มือด้านซ้ายดึงศอกขวาไว้หลังศีรษะนะคะพร้อมยืดอกยืดกระดูกสันหลังค่ะ5ผ่อนคอบ่าไหล่สบายๆค่ะ4 3 2 1ค่อยๆดึงมือกลับขึ้นมาตรงกลางพร้อมหายใจเข้าหายใจออกวาดแขนออกด้านข้างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่นะคะจะมานำเสนอ mindset เลยนะคะ การฝึกโยคะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้สุขภาพดี มีไม่ง่ายแต่ทำไม่ยากค่ะ อยากให้ทุกคนลองปรับทัศนคติกับการออกกำลังกายหรือการฝึกโยคะค่ะ สามารถทำได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน เพียงเราแบ่งเวลาเล็กน้อยอะค่ะ ให้เรานะคะลองฝึกฟังเสียงร่างกายตัวเอง คอยสังเกตร่างกายตัวเรา อยู่ในท่าโยคะนะคะ อย่างมีความสุข ให้รู้สึกถึงความสงบนิ่งนะคะ ใช้แรงแต่น้อย แต่มีสติค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนออกกำลังกายไปด้วยกัน และฝึกโยคะอย่างมีความสุขนะคะ Namaste
สวัสดีค่ะ จันนะคะ จากร้านศาลาโรงแรมอเล็กซานเดอร์รามคำแหงค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือเป็นหมี่ผักแล้วก็อกไก่ย่างราดซอสน้ำผึ้งค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
อันดับแรกนะคะ เริ่มจากนำบะหมี่ผักนะคะ1ก้อไปลวกกับน้ำร้อนค่ะ
ตัง โอเคครับ
พอลวกให้สุกนะคะ
เส้นให้สุกแล้วนะครับแล้วก็มาคลุกกับน้ำมันนิดหน่อยครับ
ลวกสุกแล้วค่ะนำน้ำมันมะกอกนิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปในกับเส้นบะหมี่ผักนะคะคลุกให้เข้ากันค่ะ กันเส้นติดกันนะคะ
โอเคครับ แล้วก็ นำมาใส่จานนะครับ โอเค
อันดับต่อไปนะคะ เราจะทำการย่างไก่นะคะ ไก่ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นส่วนของอกไก่นะคะ เป็นส่วนที่โปรตีนสูงแต่ว่าไขมันต่ำค่ะ เราจะทำการหมักไก่นะคะ จะมีซอสพริกนะคะ พริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ อันนี้เราเลือกใช้อกไก่ประมาณ 150 กรัมนะคะ พอกระทะร้อนแล้วก็นำไก่ลงกระทะได้เลยค่ะ
โอเค ครับ
พอไก่สุกนะคะ ก็นำขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นให้สวยงามค่ะ
ได้ครับ
เราทาน้ำผึ้งบนไก่นิดหน่อยนะคะ
ทาน้ำผึ้งไป
นี้
ไก่เราจะได้หอมน้ำผึ้งค่ะ
แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ
หยิบเอา
โอเคครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เมนูหมี่ผักอกไก่ย่างราดซอส น้ำผึ้งของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำตามได้เลยค่ะ อันนี้เราเลือกใช้ทั้งหมี่ผักนะคะ ก็คือผักอย่างที่ทราบกันดีก็คือเป็นเพิ่มวิตามินนะคะ ส่วนไก่เนี่ยค่ะ เราก็เลือกช่วงอกนะคะ ที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ สำหรับคราวหน้าจันจะแนะนำเป็นเมนูอะไรโปรดติดตามชมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เชิญมาได้ที่ห้องอาหารศาลาไทย ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหง ซอยรามคำแหง 83/3 ภายในโรงแรมอเล็กซานเดอร์ บริเวณล็อบบี้ ตรงข้ามโรงพยาบาลรามคำแหง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ